มันต้องพลาดแล้วสักเซิร์ฟพี่
โฟกดวนเนาะ
เฮ้ยมันอยู่บนบ้านเฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยเร็ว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  มันอยู่บนบ้านนี้เลยเร็วบ้านใหญ่บ้านใหญ่ขึ้นเลย เร็ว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 วิ่งมา
เซิร์ฟอะไรอ่ะ
ฟอร์ตี้
ฟอร์ตี้หนึ่ง
เร็วเร็วเร็วบนบ้านบนบ้านเร็ววิ่งมา
มันเห็นเรายังมันเห็นเรายัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันข้างล่างข้างล่างมี
ล่าง
เฮ้ยโฟกแตก เก็บพี่หน่อยข้างล่างข้างล่างสองตัว เนี่ยตรงเสาโฟกอะ
ข้างล่างข้างล่างของตัวข้างล่างของตัวพี่ข้างล่างของตัว
บอกก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ไม่มึงลงเติมเลยไม่ต้องกลัวคนเก็บเซตมึงหรอกไอ้เหี้ย
เออรู้แล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไหนข้างล่างไหน
ใครเก็บบอกเลยนะ
ใครเก็บได้ บอกเพื่อนด้วยนะ
มันเข้า
หลังมา
อย่ากลัวอย่ากลัว
อยู่ไหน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 
ช่วยกันดิช่วยกันอย่ากลัว
ผมผมเอ้ยพี่ผมไม่ได้นะพี่
ผมไปผมไป
ตีดิตีดิเลขห้าเลขห้า
ไอ้พวกลงเติมไง
ไอ้ใครอยู่บ้านสองชั้นดูบ้านสองชั้นนี่บนดู
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนขอจุดด้วย
มันอยู่ไหนเออบอกดิ
บ้านใหญ่กี่ตัว
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
อย่าอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
ช่วยกันดันช่วยกันดัน
โอ้โห เฮ้ยพี่ข้างหลัง
ค้าง
เดี๋ยวใครติดต่อโฟกบอกเลย
ผมค้างว่ะพี่ผม
สองมันส้มมาสองมันส้ม
เก็บของพี่หน่อยฟิล์ม
สองมันส้มมาอยู่ไหน
เนี่ยเงียบไปอีกอะ
ใครเก็บไป เนี่ยใครเก็บอ่ะ
มันหมด ทางบ้าน
เก็บเออฟิล์มเก็บไว้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใครเก็บ
เก็บของ
มันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วไปช่วยก่อนไปเอามันก่อน
เอาแล้วพี่เนี่ยวิ่งมาแล้ว
เร็ว
พี่แจ๊คขอเซตคิวด้วยนะพี่มันยิงผมจับ
เอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ฝั่งนู้นอีกฝั่งนึง
ไอ้เหี้ยที่ไหนยิงนี่อีกวะเหี้ยลงไปช้าสองอันส้ม
ไปไว้กูเอ้ายิงกูทำไม
เฮ้ยเอาพี่ไทยขอโทษ
เอาเว้ย
เฮ้ยของกูสี่เซตนะเว้ยไปดูไปเก็บ
ไม่ไม่
ไปเก็บให้หมดเลย
เลย
เฮ้ยพี่ไทยมันมีเซตโฟกเซตหนึ่งนู้น
พี่พี่ใครตายบนตรงเนี้ย
ไม่เซตกูเซตสี่เซตเลย
สาม ให้เอ้ยผมเก็บให้ไหม
ไม่พี่ผมลงเติมกันพี่โอ้ โห
F F F
คือโฟกลงเติม
เซ็ตพวกผมแตกอะพี่
ไม่มึงฟังกูนะกูยิงมันหมดเลยกูยิงมันไม่ได้ไม่ได้
พวกผมลงเติมกันอะ อ๋อ
ก็มัน
ยิงของ
คือพี่ได้
เก็บไป
พวกมึง
เซ็ตเดียวเซ็ตเดียวเซ็ตเดียวหมดเลยใช่ปะ
ไม่มันไม่ได้เก็บ มันไม่ได้เก็บ
เก็บพี่เก็บศพเพราะศพพวกผมหายหมดเลยเพราะตอนที่ผมตอนที่ผมดันมา
กูยิงมันหมดเลย ไม่
เฮ้ยแม็ก
ฟังกูนะ
คือมันมีสองตัวใช่ไหมพี่
เอ้ยปืนอยู่ไหนวะ
กูยิงมันหมดเลยคือตัวละเซตตัวละเซตหมดเลย
อ๋อ
เข้าใจไหม เก็บเก็บไม้กูด้วย
เข้าใจพี่
เออ ไอไอที่มึงแตกอ่ะกูไม่ได้ยุ่งเลย
ไม่โหพี่อย่างนี้
หนึ่งสองสาม
ไม่ลงเติม
ใครเก็บอ่ะใครเก็บ
หนึ่งสองสาม
ใครเก็บอ่ะ
เฮ้ยพี่ทายมันมี
พี่แจ๊คพี่แจ๊คขอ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 
มันมีหัวสี่ตัวสองอยู่ไหนวะ มันมันบักเข้าไปในบ้านอ่ะพี่
เก็บดีๆ
เฮ้ยรับตี้ให้หมดรับตี้ให้หมดรับตี้ให้หมด
นี่เก็บดีแล้ว พี่ฟังนี่เนี่ยมีปืน